โควิด สิบเก้า ครับคลี่คลายนะฮะเบลล่า ราณีก็รับงานรัวๆครับคิวเต็มไปยันสิ้นปี ผลงานบุพเพสันนิวาสเวอร์ชันภาพยนตร์ก็เพิ่งได้รับบทมาสดๆร้อนๆเลยครับ เตรียมพร้อมสำหรับการเวิร์กช็อปด้วยนะฮะส่วนภาพยนตร์อีเรียมซิ่งครับก็กำลังได้ลงโรงฉายสักทีหลังโดนเลื่อนมานานครับ
ไม่ไม่ขยับแล้วค่ะ
แล้วใช่ไหม
อาทิตย์หน้าแล้วใช่ไหมเออเออ
เออสิบเก้า
ค่ะ ลุ้นค่ะ คือจะบอกว่ามันสนุกมากเลยนะคะ
อืม เพราะว่าในโรงเองเขาก็จำกัดคนเข้าไปอยู่อะไรเงี้ยเบลเรากลัวกระทบกับยอดแบบเราไหม
ค่ะ เอ่ม เบลเบลยังไงก็ได้อะค่ะเนาะเบลไม่เบลไม่ได้ซีเรียสตรงนั้น
เออ
แต่ว่าเบลขอยืนยันว่าหนังสนุกมากค่ะ
เออดู
อีกเรื่องก็เตรียมแล้วเหมือนกันเนาะ
บุพเพบทเพิ่งมาถึงวันนี้สดๆร้อน
เพิ่งมาถึงบ้านสดๆร้อนๆวันนี้เลยค่ะ ตื่นเต้นเหมือนกันค่ะ เพราะว่าก็อยากจะรู้ว่าคือเขาจะเขียนบทออกมายังไง หรือว่าจะทำออกมาเป็นยังไงค่ะ แต่ว่าเชื่อว่า
ๆเออ
ต้องเต็มที่แล้วก็สนุกแน่นอน อาทิตย์เนี้ยเดี๋ยวจะมีไป cast
เวิร์กช็อปด้วยปะอ๋อ
ตัวละครลับ ค่ะ เดือนหน้าเริ่มเวิร์กช็อปค่ะ
เออเซอร์ไพรส์ได้แค่ไหนคะ spoil นิดนึง
ก็นักแสดงลับอะ
ไม่หลุดเลยใช่ไหมคะเบลล่า
ไม่ค่ะ นักแสดงชายอ่ะ
ขอขอบคุณที่ติดตามรายการ Entertainment Day นะครับ ทางช่อง TrueInsideHD เรายังมีคลิปดีๆแบบนี้อีกมากมายครับ ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยแหละครับ รวมถึงติดตามสดๆ ก็ได้เหมือนกันที่ Facebook Fanpage ของ TrueInsideHD และเราก็ยังมีโซเชียลมีเดียอีกหลากหลายช่องทางฮะสามารถคลิกได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ